รสชาติยังไงไม่รู้ แต่ให้ชิมก่อน
แต่ที่แน่ๆคืออร่อย
อร่อยพูดกันทีหลังกรอบอยู่
กรอบมาก
กรอบมาก น้ำจิ้มใช้ได้ แต่ถ้าน้ำไม่จิ้มไม่ได้
ใช้ไม่ได้
แซ่บอร่อย
สวัสดีครับ วันนี้
หมีกะต๋วยพามากินค่ะที่อยู่ที่โซดากุ้งเผา
โซดากุ้งเผาครับ ก่อนที่จะเดินทางไปกันต่อที่จังหวัดอุบลนะ
อุบลราชธานี วันนี้เรามาที่โซดากุ้งเผานะคะ
จะได้ยูเทิร์นก่อน
มา
เมนูนะ มีอะไรบ้าง
กุ้งแช่น้ำปลากุ้งเผาเส้นหมึก หมู
เขาไม่มีกระดาษ
กึ่ง
กุ้งกำลังเดินทางนะไม่มีกุ้ง
เขาบอกว่าช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย
แบบแกงหน่อไม้
กุ้งหมดนะครับ ไม่ได้กินไหนรสชาติ
จัดจ้าน
จัดจ้าน
แซ่บปะย่าย
แซ่บปะ
พายายมากินข้าว
โอ้ยน่าเข้าตาใช่ไหม
ปลาหมึกมาแล้ว
ปลาหมึกนางอ้อม
อร่อยอยู่
เปรี้ยวมาก
ปลาหมึกน้ำจิ้ม
หน่อยที่หาเลี้ยวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยคนเลี้ยงเนาะคนเลี้ยงเนาะ
มือปาก
คนเลี้ยง
อยู่ในป่าล้อมรอบด้วยป่ากับทงหน้าแต่ยังเขามาหอดได้
ขนาดไปอยู่กรุงเทพยังขึ้นหอดอยู่ก็เอ็นลานเนี่ย
ตอนนั้นก็พายายมากิน
ข้าวผัด
ปูจานใหญ่
นับ
แซ่บอร่อย
เมนู
ชา
ฮะ
ปลานิล
ผัดชาปลานิล
ใช่จ้ะปลานิล
ตักให้ย่ายเป็นชิ้น
แม่มากินโตมาสิกิน
มาได้หมดหุ่นหน่อยพ่อ
นี่ไปเสียครับ
น่ากินมาก
ปีนึงมาเป็นหนึ่งสองตัวทำนาได้มาดูเด้มันมาแต่ละเพียงอยู่
มาซื่อๆบ่ต้องกินมันนั่งอยู่ซื่อๆมันหลึงเลย
มันนี่บ่ล่ะ นี่บ่ล่ะเนี่ยสีเขียวล่ะ
ปลานิลลุยสวน
ก้อนหัวใจเสื้อ
แม่ซิมไหมแซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
โหระพาด้วย
ว้าว
ว้าว
ถ่ายไก่โคตรเลยมันน้ำ
ว่างคู่กัน
โอ้น่ากินมาก มาอีกแล้ว ชิมดิรสชาติเป็นไงบ้าง
รีวิวอาหาร
แตงโม จากโต๊ะข้างเคียง
ข้างนี้ ใจดี
โต๊ะเพื่อนบ้าน
โต๊ะเพื่อนบ้านจะดีมาก
แซ่บ
หวานบ่
หวาน
หวานอร่อยปลาก็อร่อย
หวานแต่ก็อร่อยหมดแหละ
อาหารถูกปากทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะครับ
มันมีหมายนั่งรายการ
ชิมไหม
ต่อสาระหน่อย
คุณ
หอน
เป่าก่อนเป่าก่อน
พ่อเอิญ บ้านเอิญย่องย่อง โบยโบยเพื่อนมาโบยโบย
กินได้
มันของป่าตัดของป่าเนาะ ป่าเห็ดเอียนเฮือตัด
กินได้
เอาป่าไป
แต่ว่าช่วงเทศกาล
เนื้อขาว
สดสด
เทศกาล
สดจากบ่อ บ่ออยู่ข้าง
สดนะเนี่ย เนื้อใสขาวเนี่ย จะลุยป้าตัวนี้เหรอ มันบัก
โอ้ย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 
คนละรสชาติ
ได้กินบ่เนาะ
เก็บงานนะคะทุกคน
โอ้สุดยอดนะ
ๆท่านได้กิน
เบาก่อนเนี่ย
ท่านได้กินสุดยอด
เลยหัวละล้านสดปาก
ปากกว้าง
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บ
เฟอร์ว่ามัน
กินคือ
โซดากุ้งเผา
โอ้ย
ใครที่แวะมา ขุขันธ์เชิญครับทุกคน อร่อยมาก
อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
หมดแล้ว
นะหมดทุกอย่างแทบทุกอย่าง
อร่อยจนกินหาง
หางที่สองนะหางที่สอง กรอบมาก
อยู่มาแล้วอาหารจานเด็ด
ทอดกระเทียม
รีวิวอะไรเอ่ยอยากได้อะไรอยากได้อะไร รสชาติยังไงไม่รู้แต่ให้ชิมก่อน
แต่ที่แน่ๆคือ อร่อย
อร่อยพูดกันทีหลังกรอบอยู่
กรอบมาก
กรอบมาก กรอบกรอบ อร่อยมากเลย น้ำจิ้มใช้ได้ แต่ถ้าน้ำไม่จิ้มไม่ได้
ใช้ไม่ได้
หางที่สาม หางหนึ่งหางสอง หางหนึ่งหางสองหางสาม
มันแตกแล้ว ขอเรียก พนักงาน
ธรรมชาติมากเลยนะปลาไผ่
อิ่มแล้ว ครับ มีชิงช้านำ มีชิงช้าด้วย อิ่มมากครับ โอ้บรรยากาศ ร้อนๆ อันนี้คือร้านอาหารในทุ่งนา ไปจ้าเดินทางต่อไปอุบลกัน